รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะ
สวัสดีค่ะ
เช้าวันศุกร์ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ปุ๊กกับมวยมาแล้วรายงานตัวนะคะ วันนี้วันศุกร์เริ่มต้นด้วยความสุขดีกว่า วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามการนำเอาระบบสหกรณ์มาช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรสมาชิกนะคะ ให้มีคุณภาพชีวิตมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นบรรเทาภาระหนี้สินต่างๆที่มีรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามได้ในช่วงนี้เลยค่ะ
ค่ะ
สหกรณ์การเกษตรหินแร่พัฒนาจำกัดได้รับการแนะนำส่งเสริมจากสำนักงานสหกรณ์จังหวัดฉะเชิงเทราในการแก้ไขปัญหาช้างบุกรุกพื้นที่ทำกินของเกษตรกรทำให้เกิดความเสียหายกับผลผลิต เกษตรกรสมาชิกมีหนี้ค้างชำระ โดยได้เข้ามาแนะนำส่งเสริมการประกอบอาชีพเสริมต่างๆ พร้อมทั้งเชื่อมโยงช่องทางตลาดให้สมาชิกมีอาชีพที่มั่นคง มีรายได้เพิ่มขึ้น และสามารถชำระหนี้ค้างได้
สหกรณ์การเกษตรหินแร่พัฒนาจำกัดนะคะ มีสมาชิกทั้งหมด สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ครัวเรือนค่ะ เมื่อก่อนเราทำนาทำไร่ทำเกษตรแบบเชิงเดี่ยว ทีนี้พอมาปี ห้าสิบห้าถึงห้าสิบเจ็ด เนี่ยช้างป่าเข้ามาทำลายในเขตพื้นที่ เยอะมากขึ้น สมาชิกไม่สามารถที่จะเพาะปลูกพืชตามฤดูกาลได้ พอปลูกปุ๊บช้างก็เข้า พอถึงฤดูเก็บเกี่ยวช้างก็จะเข้า พอเขาเข้าปุ๊บ พอถึงฤดูกาลใหม่เขาก็จะเข้าซ้ำซากอยู่แบบนี้ แล้วก็รุนแรงขึ้นเรื่อยๆค่ะ ก็คือไม่สามารถที่จะมีรายได้ แล้วก็มีกำลังทรัพย์พอที่จะมาส่งหนี้สหกรณ์ อันนี้ทางสหกรณ์เราใช้การเป็นการปรับปรุงโครงสร้างหนี้ให้กับสมาชิก แล้วก็หาอาชีพเสริมที่สามารถต่อยอดเป็นอาชีพหลักให้กับทางสมาชิกได้ค่ะ มีการเลี้ยงกบ แล้วก็การปลูกผักที่ไม่ต้องออกไปเผชิญหน้ากับช้างป่า คืออยู่ในบริเวณบ้านแต่สามารถทำรายได้ให้กับสมาชิกได้ค่ะ ทางสหกรณ์จัดหาพันธุ์กบ พันธุ์ปลา พันธุ์พืช แล้วก็ช่วยส่งเสริมทาง ปุ๋ย ยา อาหารสัตว์ อาหารพืชที่สามารถลดการลดต้นทุนของสมาชิกได้ค่ะ
ทางผมเนี่ย ก็มาติดตามผลนะครับ ปรากฏว่าได้ผลดีค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็เมื่อเลี้ยงไปแล้วอัตราการเจริญเติบโตดี แล้วก็มีการ จำหน่ายได้นะครับ หลังจากนั้นก็แนะนำให้สหกรณ์จัดหาพ่อค้ามาซื้อเป็นล็อตๆสมาชิก ส่วนใหญ่ พอมีกำไรในเรื่องของการทำเรื่องเลี้ยงกบนะครับก็หลังจากนั้นก็ ทางศูนย์ศึกษาการพัฒนา นะครับก็มาเพิ่มโน้ตฮาวในเรื่องของ องค์ความรู้นะในเรื่องของการส่งเสริมอาชีพ รวมทั้งในด้านอื่นๆ
จากการบูรณาการความร่วมมือของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดฉะเชิงเทรากับศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริทำให้สมาชิกสหกรณ์การเกษตรหินแร่พัฒนาจำกัดได้มีอาชีพเสริมที่หลากหลายสามารถเป็นช่องทางสร้างรายได้ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อีกด้วย
ในส่วนของสถานการณ์โควิดที่ทางสหกรณ์นะครับได้ส่งเสริมในลักษณะของการส่งเสริมอาชีพยุคใหม่ใน New ในในยุค New Normal เป็นโครงการสมาชิกอยู่บ้านปลอดภัยไร้โควิด นะครับ แจกไก่ เป็ดนะครับ ปลากบ เอาไปเลี้ยงอยู่กับบ้านแล้วก็พันธุ์ผักด้วยนะไปเลี้ยงแล้วก็ปลูกกินเหลือก็ขายก็ปรากฏว่ามีปริมาณการปลูกผักเลี้ยงกบมากขึ้นปีที่แล้ว รอบปีที่ผ่านมาสหกรณ์มีการรวบรวมกบเนี่ยนะฮะกบเนื้อส่งจำหน่ายเนี่ยล้านสี่แสนกว่าบาทมีการรวบรวมผักจากที่ไม่เคยมีเลยนะส่งให้แปลงใหญ่เนี่ยนะครับเป็นมูลค่า สองแสนกว่าบาทนั่นแสดงถึงว่าการทำธุรกิจของสหกรณ์เริ่มมาจากสมาชิกโดยมีการวางแผนผลิตร่วมกันมีการสร้างเครือข่ายกับแปลงใหญ่นะครับมีการสร้างเครือข่ายกับ ศูนย์ศึกษาการพัฒนา นะฮะเพื่อเพิ่มโน้ตฮาวนะฮะ
ก็จะมีการส่งเสริมให้สมาชิกเนี่ยมีการปลูกผักนะคะ ผักพื้นเป็นผักพื้นบ้านนะคะ ก็สามารถที่จะนำขึ้นห้างได้นะคะ ตอนนี้เรามีการขายให้กับห้างเนี่ยจำนวน หก สาขาด้วยกันนะคะ อยู่ที่กรุงเทพนะคะ ก็มีการสั่งมาอย่างต่อเนื่องนะคะ อาทิตย์ละครั้ง ครั้งละประมาณ สามพัน ชิ้นนะคะ จาก เมื่อก่อนนะคะ ที่สมาชิกเนี่ยจะมีรายได้ไม่มากนะคะ แต่ปัจจุบันเนี่ยเขาสามารถสามารถมีรายได้เป็นรายวันรายอาทิตย์นะคะ แล้วก็รายปี ทำให้สมาชิกเนี่ยมีรายได้เพิ่มมากขึ้น เพราะว่ามีอาชีพเสริมนะคะ
จากการที่ทางสหกรณ์การเกษตรหินแร่พัฒนาจำกัดได้ส่งเสริมเกษตรกรสมาชิกในหลายด้านสะท้อนให้เห็นถึงประโยชน์ของการรวมกลุ่มเป็นสหกรณ์นั่นคือการสร้างโอกาสให้สมาชิกเข้าถึงการพัฒนาอาชีพเพิ่มรายได้อีกทั้งยังเป็นการสร้างความเข้มแข็งซึ่งจะนำพาสมาชิกไปสู่ความสำเร็จในการประกอบอาชีพที่เห็นผลอย่างเป็นรูปธรรมและเกิดความยั่งยืน
ค่ะก็จะมีตลาดที่มั่นคงค่ะสามารถรองรับผลิตผลทางการเกษตรของเราได้เกือบทั้งหมดเลยค่ะรายได้นะคะก็จะมีเข้ามาทุกอาทิตย์เลยเพราะว่าเราทำการส่งให้กับทางสหกรณ์เป็นรายอาทิตย์ก็คือเดือนหนึ่งก็คือไม่ต่ำกว่า เจ็ดถึงแปดพัน บาทค่ะแต่ตอนนี้ก็คือเรา ได้ราคาที่ดีโอเคค่ะก็คือสามารถยกระดับรายได้ของเราเพิ่มขึ้นหลายเท่าเลยค่ะ
ส่วนช่วงหน้าพาคุณผู้ชมไปติดตามนะคะผลไม้ที่เป็นอัตลักษณ์ของท้องถิ่นของประเทศไทย จะพาไปชิมไปช็อปที่ไหนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับไปติดตามกันค่ะ
ค่ะ